วิ่งเจ็ดนะครับ
งวดที่มานี่
แมนวิ่งเจ็ดบนเลย
วิ่งเจ็ดเขียนไว้นะวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดบน
ตัวเลขของเซียนนี่เป็นบนอย่างเดียวมันบ่ครับ
ครับ
สูตรบนครับพี่น้อง
แต่ว่าบางหนึ่งก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
โอ้งวดบางหนึ่งมันได้ซึ่งบนทั้งล่าง เขาบนเขาล่างเลยตัวนี้ เอาพี่น้องแต่ถือว่าโชคดีเนาะเมื่อนี้เฮาได้มาพ้อเพิ่น
แต่ว่าคันคันเลขล่างมันก็สิติดหกจังซี่นะ แต่ว่าผมบ่เอาดอก
เลขล่างติดหกมันบ่เซียนงวดนี้
ครับ
เนาะพี่น้องฟังไว้เด้อครับเลขล่างติดหก จักสิเป็นหกหยังแต่เซียนเพิ่นบ่จับมา
แต่ว่า บ่จับเจาะบนอย่างเดียวเลย
เจาะบนอย่างเดียว
เพิ่นเน้นบน
เน้นบน
เน้นบนเจาะบน
สูตรเรา
งวด
เน้นบนอย่างเดียวก็บ่หลาย
งวดสี่ห้าสามผมก็เฮ็ดมาสี่ห้าสามนี่
ตรงๆเลย
ตรงๆ
ตรงๆเลย
แต่ว่าบ่ซื้อสองตัวบัดนี้บ่ซื้อสาม
เสียดายเนาะ
แสดงว่าสูตรสูตรนี้นี่เฮ็ดมาโดนแล้วบัดนี้
โอ้โดนอยู่ครับ เฮ็ดมาโดนแล้ว แต่ว่ามันก็หลุดอยู่
มันก็ธรรมดาเนาะเลขมันก็มีเขาไม่หลุด
แต่ว่าโดนๆมันจังสิหลุด
ครับ
เอาง่ายๆเสี้ยนปีหนึ่งหลุดจักเที่ยครับ
แต่ว่า ปีนี้หลุดมาแล้วเทื่อหนึ่ง
ปีนี้หลุดเที่ยหนึ่ง
ครับ
คันเป็นธรรมดาแต่เฮ็ดมานี่สิบ่หลุดอีกแม่นบ่ครับ
แม่นครับ จากนั้นมาก็บ่ทันได้หลุดจักเทื่อ เข้าตลอด
ครับ เข้าสามตัวเลยบ่ครับ
สามตัวมั่งสองตัวมั่งจังซี่แหละ
แต่ว่าออกส่วนมากสิออกตรงๆเลยจังไดครับส่วนมาก
ออกตรงเลยครับ
ออกตรงบ่ต้องกลับแม่นบ่ส่วนส่วนมากเลขเซียนนี่
ส่วนมากสิ โดนๆมันจังสิมีกลับนะครับ แต่ว่าก็อยู่บนคือเก่า
ก็อยู่บนคือเก่า
แม่น
โอ้พี่น้องลงทุนง่ายขนาดเด้อเฮา
เลขวิ่งเลขขยันคือเจ็ด
เอาสามตัวตัวกันนำบ่
เอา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 ตัวกันไว้นำเซียน
แต่ว่ามันก็ลงท้ายตัวเดียวกันคือเก่านี่แหละ
แต่ว่าเอาแต่หลักร้อยมันบ่เปลี่ยนแต่หลักร้อย
ครับเปลี่ยนแต่หลักร้อย
ถือไม่งวดแล้วครับนี่
ว่าเพิ่นถือผมถือสูงวดเด้
ถือทุกงวด
อืมถือสู้งวด
จนนับหลงเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าผมมักบ่ซื้อหลายซื้อเทื่อละ สามพัน สี่พัน
ต้องเป็นปี
อืม
ปีหนึ่งหลุด
ปีสอง
ได้เทื่อละ
งวดหนึ่ง
ปีสามปี
สี่พัน ห้าพัน หมื่นจังซี่ล่ะ
คิดเบิ่งแต่ว่าปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีที่เละปีเนี่ยหัวจะหลุดเที่ยเดียวเอา
ปีนี้หลุดเทื่อเดียว
อืมนับเบิ่งด้วยจักเดือนแล้วนี่ อันนี้เป็นเดือนแปด เดือนสิงหาก็ประมาณสิบ สิบห้างวดไป
อ่าสิบหกงวด
อืมพอมันสิบหกงวดนี่มันผิดงวดหนึ่ง
ครับ
โอ้เฮามีโอกาสดีเนาะได้พอเพิ่นเนาะ
ครับ ถือว่าถือว่าเป็นโอกาสดีเลย
งวดก่อนนั่นผู้ใดน้อมาผมว่าสิบอกเพิ่นอยู่นี่นะเพิ่นเลยออกรถไปนี่
อืม บ่ฮู้คือกันบ่แม่นผมเด้เนาะ
โอ้ย เจ้านี่น่ะ
เอาเลขวิ่งบ่ครับที่ผมถาม
ที่ที่ จ้าจ้าห้องใส่
เก้าอย่างเดียวนะ
ว่าสันนี่แหละ
โอ้นั่นนั่นนั่น
แล้วขี่รถไก่เฮาเฮากำลังขึ้นรถพอดี
แล้ว แล้วแล้วงวดนั้นผมก็จับประกบคู่ผมก็ถือ
จ้า
อืม
วานเพิ่นเว้าเล่นเว้าแซว YouTube
เอา
เว้าอีหลีเราก็เป็นเซียนอยู่แล้วเนาะ
เฮากำลังสิขึ้นรถแล้วเลยว่า
ผม
อืม
เอาบ่เลขวิ่งว่าซั่น
ผมเป็นคนมักเว้าจั่งซั้นล่ะบ่มักเว้าพร่ำเพรื่อ
ครับ
คือคำเดียวปดไปโลดนะ
ครับ มักจังสั้นล่ะผมก็ได้
บ่มีคำว่าโค้งสุดท้ายพร้อม
ตัวได้ตัวนั้นเลยเน้นๆแล้ว
อืม
ครับ
เลขเซียนบ่มีของสุดท้ายเด้อพี่น้องให้แล้วให้เลยครับ
ให้แล้วให้เลย
ลงทุนได้เลย
ว่าพื้นเลขนี่เนอะออกปึ๊บบ่ถึงสามนาทีคือผมเฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
ครับ
เป็นเลขคำนวณเนาะครับเนาะ
อ่า
ต่องวด
เลขคำนวณ
ไหลเลย
มันต่องวดไว้เลย
บัตร บัดนี้สิมาเรียนนำได้บ่น้อยเนาะ
โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยังอ่ะ
คันเลียนนำผัดสิแปรหั่นนะ
มาถามเอาน้ำเหล้าโลด
อืม
มาถามเอาน้ำเหล้าโลด
อืม
คันเลียนแหน่ผัดแปรโลดเด้แนวหมู่นี่
บ่เป็นหยังดอก สิมาขอแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่ล่ะ
ครับ
ดีดีกว่าให้เพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว มันจังมันจังหมานมันจังมีโชคเนาะ
จ้าแม่น
อืม
คันคันมันมันเข้างวดนี้บ่แน่ดอกผมว่าสิมาปากเจ้แล้วไว้รวด
ครับครับ
เพราะว่าผมทางเข้าไปยาก
อืม
อยู่หน้า
ทางเข้าไปยากติ
แต่มันก็รถแล่นฮอดอยู่ดอกแต่ว่าน่ะส่งเลี้ยวยากแน่
<laughs> ส่งเลี้ยวยากติซอยนั่นติ
ครับ
เจ้าคือบ่เขียนเบอร์โทรไว้ในบัดถ้ามีผู้อยากโทรมาหา
อ๋อ
ครับเนี่ย
อืมเขียนเบอร์โทรเจ้าลงนำอาจจะมีพี่น้อง เอฟ ซี อยากโทรหา
โทรหาถามตัวดี
อืม
อืมถาม
ถามแนวทางได้เด
หาเพิ่นสนใจ้โทรถามแนวทาง
เนี่ยเพิ่นสนใจอยู่แล้วเพราะว่า
แต่มันเข้าวันนี้เกิดเข้าสามตัวโป้นี่ก็
โอ้ยศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดเก้าศูนย์
พี่น้อง เอฟ ซีฟังไปเด้อครับ
สี่
ปีนี้นี่มันแปดเดือนเดือนสิงหานี่คือว่าแปดเดือนแล้วเพิ่งรุดไปงวดเดียว
บ่มันขาดตัวหนึงบ่
บ่ละ
สิบบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าตัว
หกเจ็ดแปดเก้าเอา
เก้าตัวนึง
ศูนย์เก้าสามเจ็ดเก้าศูนย์หกสี่เจ็ดหกเนาะโอ้มันต้องต้องเขียนใหม่เลย
ขาดหกตัวหนึ่ง
ครับตรงนี้
เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซีก็รอเซียนเพิ่นเขียน
ศูนย์ เก้า สาม
เบอร์โทรให้ก่อนครับเดี๋ยวก็จะเอาตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งนำ
เก้า
เซียนเพิ่นบ่เว้าหลายพี่น้องโอ้ยจะมันดีแฮง
หก
หากเว้าหลายพี่น้องก็จมให้ดิเพราะว่าเพิ่นบ่อยากฟังเว้าหลายว่าซั่นบ่ฟังบ่อยากฟังคุยว่าซั่นเอาแต่เนื้อเนื้อ
สี่
บ่หน่อยๆบ่เต็มนี่เนี่ยเลย
อืมมีแต่เนื้อเนื้อเลย
สามตัวเด้อถ้าตัวผมมั่นใจบัดนี้
น้อยๆแข็งๆเลย
เนาะขีดเส้นใต้ไว้เด้อ
เออขีดเส้นใต้ให้นะครับ
สี่เจ็ดสองกับหกเจ็ดสอง
ขีดเส้นใต้ให้สองหาง ขีดเส้นใต้ให้สี่เจ็ดสอง กับหกเจ็ดสอง ตัวท้ายเป็นตัวเดียวกันหมดเด้อครับพี่น้อง เลขของเซียนเพิ่นบ่หลายฮะตัว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ซุ่มนี่คือสามตัวนี่คือบ่ต้องตัดเลน
สามตัวก็ต้องตัดเหรียญที่ครับ
ครับ สองตัวนี่ ห้านั่นครับ
ครับเอา
อยากกลับก็กลับเอา
อืมตัดให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามันมันก็แค่สามหางหนึ่งเนาะสี่หาง
ครับ ที่หาง
โอ้สามหาง
ครับ
สามหางบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เอาสวัสดีพี่น้องได้ไปนอทั้งนั้นสิได้เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ เอาเลยครับเอาเลยพอแล้วครับ
อืม
ขอบคุณครับ
นะพี่น้องทางเพจครับ แคปหน้าจอเลยเด้อครับเลขเซียน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เลขเซียนอ๊อดล่องเบิ่งครับแต่ว่าปีนี้ผิดไปเที่ยเดียว งวดวันหนึ่งกับเจ็ดแปดสองตรงๆครับ
สิบหกงวดผิดงวดหนึ่ง
แต่ว่าทางช่องเฮาบ่ได้มาตามเด้อครับเพิ่นก็บ่ได้ให้ทางช่องก็พอดีมื้อนี้ถือว่าเป็นเหตุบังเอิญที่สุดครับเพิ่นมาบ้านเจเต็นรถ
มาพอกัน
มาพ้อกันพอดีครับ
อืมพอกัน
ก็เลยได้ข่าวว่าเอ้ามาพ้อเพิ่นก็เลยว่าเอ้าคือได้ข่าวว่าให้เลขถูกดีแถวว่าซั่นเพิ่นว่าถูกอีหลีว่าซั่น ก็แม่นอีหลีครับพี่น้องงวดเบิ่งหนึ่งหั่น เจ็ดแปดสองตรงๆครับ เพิ่นให้แต่เลขบนเด้อครับ บนอย่างเดียว ลองเบิ่งครับถ้าอยากคุยกับ เซียนเพิ่นกับเบอร์โทรครับอยู่ใต้คลิปนี่แหละครับ
ช่วงปีกายเนี่ยผมไป ทื่นเอาอยู่น้ำเสียอหยังอยู่บ้านแบงจน เราได้ถามผมเนาะเจ้ามาแต่ไส
เสียจุ้ยบ่
เสียจุ้ย
มีอยู่ครับ
บางคันน่ะนะ
ที่ว่ามันพลาดนั่น
มันมีเงินจังสิ
พลาดงวดนั้นสามศูนย์
หรือว่าสิเมื่อนำว่ามันสิบ่ได้ไปถามหาผู้นั้นผู้นี้
หนึ่งลังเนาะ
แม่นผมซื้อสามศูนย์บน
ว่าสิ
ตัวเดียวโคโลนี่เราบ่กลับพร้อม ไม่ออกล่าง
โอ้เสียดายเนาะ
โอ้ยว่า งวดนั้นผมใส่ตัวเดียวเลยนะ
ตรงๆเลยตี
งวดตรงนึงนั้นมีอยู่สองตัวมีเจ็ดสองกับแปดสอง
เท่านั้นตี
เลขสองตัว แต่ว่า
มีมีบ่รถมีเบียนบ่
ผมเรียกคัดเจ็ดสองบัด
รถมีแสนมีเบียนมีบ่
แท่งบนอย่างเดียว
เดี๋ยวมันออกแปดสอง
ออกแปดสอง ผมก็ได้ได้ตัวกัน แต่ถ้าออกเจ็ดสองนะผมจะได้สองหมื่นอยู่
อืม
แต่ว่าบัตรนี้มันมาออกแปดสองได้หาพัน
พันเลย
หน้าดอกเบี้ยตัวเลข
บ่ต้องเอานาได้อเพราะว่า
ครับ
ใต้นานะ
นี่ฮะ
มัน
พี่น้องเอฟซีกะ
แล้วเราเกิดไก่พวกนครพนม
แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายเบิ่งเด้อครับ
ตายว่าอะไรครับ
อ่าก็ขอบคุณเซียนหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอให้โชคดีกันหลายๆครับ
ของใต้เว้นอยู่ร้อยเอ็ดใต้เว้น
ครับ
โชคดีตัวมาพ้อเซียน
การแม่น นั่นครับ